ไมโลจะกินอะไร โอ้โหดังหน้าบวมครับ จะกินผักลวก พี่ไมโลอยากกินผักลวก วันนี้เรามีน้ำพริกกุ้ง กุ้งใหญ่ กุ้งยังแม่
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่
ทะเล
พี่ไมโลกินน้ำพริกไม่ได้แล้วพี่ไมโลก็จะกินผักลวก อันนี้คือผักคะน้า ผักคะน้าลวกนะครับ เด็ดไว้ให้พี่ไมโลแล้ว พี่ไมโลกินผักดีมาก ผักลวก พี่ไมโลชอบกินผักคะน้าลวก กินเยอะๆ จะได้ขี้ดีๆ โอเค อ่ะ พี่ไมโลชอบกินผักลวก กินน้ำพริกไม่ได้ก็กินผักลวกเอา อันนี้คะน้านะครับ คะน้าอ่อนๆ ลวก very good โอ้ย นี่ต้นสวยๆ ไหมพี่ไมโล เอา โอ้ ผิวสวยเชียว อ่ะ อันนี้ก็ อุ้ย นี่อ่อนๆ พี่ไมโล พี่ไมโลชอบกินผัก อันนี้ผักคะน้าใบเบ้อเริ่มเทิ่มเลย อู้ เก่งมากค่ะ จะได้สุขภาพแข็งแรงไวๆ อ่ะ พี่ไมโล อันนี้ก้านอ่อนๆ โอ้ น่ากินจังเลย กินไปก่อนมันจะคาคอ อย่าเห่า ตาย แม่ไม่กินผักมันแล้ว กินผักลวกหมดเลย แล้วแม่จะได้กินอะไรนะ ผักคะน้านะครับ ลวก พี่ไมโลกิน อ่ะ อีกใบสุดท้าย ว่ำ โอ้ย พ่อเด็ดก่อน มันเยอะ อ่ะ ไม่มีใครแย่ง ไม่มีคนแย่ง ปึ๊บ อ่ะ เอ้า มันใหญ่โพด เดี๋ยวพ่อยังไม่เด็ดให้ อ่ะ เด็ด เด็ด เด็ด
เอาไปไว้ในสวน นี่ นี่ นี่
มันเป็นได้แก่อยู่บ่
แก่
อันนี้ผักคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกกินไหมครับ คะน้าเม็กซิโก อันนี้คะน้าเม็กซิโก หรือว่าผักผงชูรส ป๊าด ผงชูรสก็กิน คะน้าเม็กซิโกลวกนะครับ ที่บ้านปลูกไว้ ให้พี่ไมโล เบอร์พี่ไมโล กินแล้วบ่ลูก ดีดีก็อยากกิน กินผักกินไหม ดีดีไม่กินผัก ดีดีเป็นเด็กไม่กินผัก อ่ะ พี่ไมโลอีกคำหนึ่งไหม อีกคำหนึ่งไหมครับ เอากินคะน้าเม็กซิโกค่ะ เก่งมาก พี่ไมโล พี่คำแจ้ว เอาผักอ่อนๆ ยอดผักคะน้า ไม่แก้วก็กินผักคะน้าลวก อร่อยมากเลย